ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่แฮมสเตอร์ซูเปอร์นะครับนั้นไปดูแอนิเมชันกันเลย เฮ้อโอ้ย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  ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะโอ้ย อ้าวมาช่วย อ่ะขอบใจมาก นี่แน่ขอบใจอะไรอ่ะค่ะโอ้หาแกมาโดนหัวฉัน จึ๊บจึ๊บ ต่อไปกระโดด3 เมตร ดีนี่โอ้โหดีแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าขำฮ่าฮ่าฮ่า ต่อไปก็เป็น ว่ายน้ำปึ๊บปึ๊บนี่ฉันชิวมาเลยใช่พวกเราก็ชิวโอ้ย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 ไอ้บ้าดิ โอ้ย ต่อไป5การทำอาหาร5หมู่นี่นี่จึ๊บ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 ทำเค้กแฮ่ขอกวนไอ้เจ้าหมอนี่ก็แล้วกันไอ้ตัวแดงๆเนี่ยโอ้ยโอ้ย อาหารฉัน มาดูเกตกันเอาไปดูกันเอง ไปดูดีกว่า โอ้ยเกตฉันนี่อุ้ย อะไรเนี่ย กับที่ต่อไปก็คือการแข่ง กระโดดกันใครชนะ ปุ๊บ เงียบอ่ะ โอ้โห เอาเลย แก๊งสีเหลืองกับแก๊งสีแดงและแก๊งสีฟ้า โอ้โหนี่นี่ โอ้ โอ้ยเสียดาย ฉันจะกลับประตูได้ไงเนี่ย เอ้ย ใครชนะก็จะได้รางวัลนี้ ใครชนะจะได้รางวัลนี้ อู้โอ้สุดยอดเลย ไอ้ ยูโฮนี่นะวูบ ประมาณถึงตรงนี้ดีกว่าให้ชาวพวกนี้มันทำไม อะไรอ่ะ พวกเราเตรียมตัว วางไว้ตรงนี้แหละแล้วฉัน จะแยกร่าง จุบๆเตรียมพร้อมพวกเราแบบทดสอบกำลังเริ่มแล้วนี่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  นี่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 1 2 3ไป วู้ วู้จะไม่ไปเดี๋ยวหรอก เดี๋ยวดูสิมีโอกาสไหม เฮ้ยนอนดีกว่า อันจังหวะนี้แหละขอกลับมิติก็แล้วกันวุบวุบวุบ จุ๊บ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 เอ๊ะเออ เออเออเออเฮ้อโอ้ยโอ้ย ไปไป ช่างเหอะกลับไปตีดีกว่า กลับไปตีดีกว่า เอ้ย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  โอ้ โหเหือ ไปดีกว่าปิดจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเจ้าฮ่า ถึงเวลาแล้วสินะ โอ้โหโหพวกเราไปดู จะแห้งจาเนี่ยโอ้ยโอ้ยนี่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  นี่นี่นี่ เฮ้ย ช่วยไม่ได้ทำยังไงดี งั้นไปช่วยกันละกัน เดี๋ยวค่อยกลับไปตีก็ได้ ตีโอ้ยพวกเราโอ้ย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  ยา นี่แน่เจอฉันจ้าผู้สาวซิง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  นี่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  ฉันมาช่วยแล้วทุกคน มาเอามือมา งั้นไม่ต้องนะเดี๋ยวฉันไปเอง เอาพวกเรา จ้า จ้า อัดทำอะไรของแกเนี่ย มันนี่โอ้ย มาเดี๋ยวฉันสอนนี่กับธนูนี่ประมาณนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย สุดยอดเลยอุ้ยสุดยอดเลยยิงต่อยิงต่อยิงยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหพวกเราเย้ยไป โอ้ มาพวกเราไม่ทักทายอะไรเลยเหรอ ต่อไป ตามมาเดี๋ยวฉันจัดการเอง ว้า ทำอะไรของมันวะนี่ โอ้ยทำไงดีนี่งั้นใช้ขนนี่ก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันช่วยเองนะ ว้ายโอ้ยรำคาญโว้ยนี่แน่ เอาอีกรอบนี่นี่นี่ผู้สาวโอ้ยนี่นี่ งั้นเอาอีกรอบไหม ช่วยเองไง เอา ว้าดีแน่ยี่แม่ง ไปกัน ฮึ โอ้โห พวกเขากำลังจะไปกันแล้ว ใกล้จะได้กันแล้ว นี่แน่โอ้ยแกทำอะไรของแกเนี่ยนี่แน่โอ้ย โอ้ยแกทำอะไร เออใช่ใช่ ก็แล้วกันฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้ โอ้ยโอ้ย ฮู้ สู้ โอ้พวกเราไป นี่แน่นี่แน่ ฮู้ไปกันเต็มตัว โอ้ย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 นี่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  นี่แน่นี่แน่แกจะไปไหนกัน เฮ้อ โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ไปดีกว่า โอ้ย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 คือ ไม่ช่วยเรานะแต่ว่าเราช่วยซะดีกว่านะคือโอ้ยโอ้ยนี่แน่ลุมกระทืบมันนี่นี่ ลงมาช่วยแล้วนี่แน่นี่นี่ไป อ้าวสวัสดีเพื่อนนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปไปนี่ เฮ้ยอะไรเนี่ยเราจะจัดการนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่คือ พวกเราคือทีมเวิร์ก คุณผู้ชนะก็คือทีมสีเหลืองสุดเท่เฮ้พวกเราชนะแล้วใช่พวกเราชนะแล้ว งั้นพวกนายตามมานี่เลย คือพวกเรากอดกันเป็นเพื่อนที่ดี เอ๊ะหายไปไหนเนี่ย นี่เนี่ย พวกเรา งั้นประตูมิติเนี่ยฉันอยากกลับประตูมิตินี่ ได้ไหมอ่ะฉันขอกลับประตูมิติได้ไหม นี่งั้นพวกเราช่วยเอง นี่ประมาณนี้ตามมาพวกเราจะนำทางด้วย ไปกัน ผู้ งั้นก็มาสิฮ่าฮ่างั้นแกก็ลองดีนัก มันเจอฉัน ก็เข้ามาหนึ่ง เจอ อย่าเข้ามาด้วย นี่แน่นี่แน่โอ้ยนี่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 โอ้ย มานี่นี่แน่ นี่แน่นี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 ่แกจะทำอะไร อะไรเนี่ยแกทำอะไรไม่ได้หรอกดีเลยเยอะ อะไรเนี่ย พวกเราเองไงล่ะ เข้ามา สวัสดีเพื่อน ไอ้พวกบ้าไปไกลๆซะ โอ๊ยนี่นี่นี่ทำอะไรฉันล่ะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยพวกเรารุมกระทืบพี่ส้ม สวัสดีเพื่อนเอ้ย งั้นฉันไปอ้าว งั้นยินดีต้อนรับ โอเค ยินดีนี่แน่โอ้ยไอ้พวกบ้าโอ้ยนี่ นี่เนี่ยพวกเรานี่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  นี่โอ้ย พวกเรารุมกระทืบนี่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  จ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เจอนี่ นี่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  ในที่สุดก็ตายสักที เย้พวกเราชนะแล้ว เอาแดงเป็นไรไหมไม่เป็นไรเพื่อนกอดกัน นี่คือกลุ่มใหม่ของนายเหรอใช่กลุ่มฉันก็มีใหม่เหมือนกัน แกคิดว่าฉันตายง่ายๆหรอ